ดวงเฮง หมอช้างเตือนคนที่เกิดในราศีสิงห์ หลังเดือนมิถุนายน การงานเปลี่ยน การเงินคึกคัก ร่ำรวยถูกหวยร้อยล้าน มีโชคมีลาภ หมดหนี้หมดสิน และมีข้อควรระวัง สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ หมอช้างทักเตือนบอกคนที่เกิดในราศีสิงห์ ดวงชะตาสุดเฮงช่วงหลังเดือนมิถุนายนนี้ การงานการเงินเปลี่ยนแปลงและยังคงคึกคัก ชีวิตของทุกท่านจะร่ำรวยเงินทองถูกหวยร้อยล้าน มีโชคมีลาภหมดหนี้หมดสิน และมีข้อควรระวังให้ทุกท่านนั้นต้องระมัดระวังเอาไว้ ถือว่าช่วงหลังเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการงาน ก็ยังเป็นช่วงที่กำลังขาขึ้น การเงินยังคงหมุนเวียนดีใช้ได้ ที่ผ่านมาชีวิตของท่านได้ลำบากมามากพอแล้ว ปัญหาเกี่ยวกับการงานที่เคยติดขัด ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและปัญหาที่ได้รับแรงกดดัน ท่านจะสามารถเอาชนะความกดดันจนสำเร็จ เรื่องร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านกำลังจะหมดไป ปัญหาต่างๆนานามากมาย ท่านก็ผ่านมันมาหมดแล้ว หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตของท่านได้ฝ่าฟันอุปสรรคตั้งมากมายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาต่อจากนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านได้คิดจะเป็นไปตามที่หวังเอาไว้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสมีสิทธิ์ร่ำรวยเงินทองแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้น ความโชคร้ายกำลังจะหมดไป ความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแทนที่ ความลำบากที่ว่าหนักท่านก็ผ่านมันมาหมดแล้ว ถึงแม้ว่าชีวิตจะสะดุดติดขัดทุลักทุเล ท่านก็ได้ผ่านมันมาทั้งหมด ดวงชะตาฟ้าเปิด ฟ้าหลังฝน ความเข้มแข็งกำลังจะกลับมา ให้ท่านนั้นเดินหน้าลุยลงมือทำในกิจการงานของท่านให้อย่างเต็มที่ ชีวิตจะได้ฟื้นตัวและได้ตั้งตัวอีกครั้ง ท่านมีโอกาสจะได้เคลียร์ยอดหนี้สินต่างๆที่ท่านได้มีอยู่ ท่านจะได้หมดหนี้หมดสิน หลังจากนั้น ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนกองเงินกองทอง ชีวิตของคนที่เกิดในราศีสิงห์ ท่านเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้น มีความพยายามมานะบากบั่นในสิ่งที่จะต้องทำ และยังมีการวางแผนในการทำงานอีกด้วย บวกกับพรสวรรค์พรแสวงที่มีอยู่ในตัวของคนที่เกิดในราศีนี้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าชีวิตของท่านจะเหนื่อยและหนักพอสมควร แต่ก็จะได้ผลตอบแทนเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ชีวิตของท่านจะถูกยกระดับฐานะมั่นคงแข็งแรงมากขึ้น ฟ้าหลังฝนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น และยังมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากโชคลาภวาสนาของท่านอย่างแน่นอน เป็นช่วงจังหวะเวลาที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ฟ้าเปิดเทวดามองเห็น บุญเก่าและแต้มบุญจะหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่าน ถือว่าแต้มบุญยังสูงส่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงคุ้มครอง ช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไร ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ และชีวิตของท่านจะได้พบเจอแต่สิ่งมหัศจรรย์แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ความฝันและลางสังหรณ์ของท่านแม่น สิ่งที่ท่านได้คิดเอาไว้จะได้เป็นไปตามที่ต้องการ เงินทองหลั่งไหลเทมาดั่งสายน้ำ มีลาภปากผีให้โชครัวๆ ดวงทางด้านการงานในช่วงนี้ ถือว่าอยู่ในช่วงกำลังขาขึ้น การงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ท่านจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการเปลี่ยนแปลง บางคนก็อาจจะได้เปลี่ยนงาน ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมส่งผลไปในทิศทางที่ดี อาจจะมีปัญหาบ้าง ชีวิตที่เคยติดขัด ท่านก็จะเคลียร์ปัญหาได้ และอาจจะมีความกดดันอยู่บ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายแล้ว ท่านก็สามารถเอาชนะจนสำเร็จ การเงินของท่านในช่วงนี้มีเหตุให้ใช้จ่าย จุดประสงค์ของท่านอยากได้เงินสักก้อน เพื่อนำมาใช้จ่าย เช่นเอาไปปิดยอดหนี้ ซื้อบ้านซื้อรถ หรือการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน จะถือว่าชีวิตของท่านจะราบรื่นประสบความสำเร็จ ไม่ว่าท่านจะลงมือทำ สิ่งใดก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ จะมีคนคอย support ให้ความสนับสนุน หลังจากนี้ชีวิตของท่านที่เคยลำบากมามาก นับตั้งแต่ช่วงหลังมิถุนายนเป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะดีกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่า โชคหนักจะหล่นทับ รับทรัพย์ล้นมือ เงินไหลนองทองไหลมาแบบไม่ขาดสาย ชีวิตของท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่หมดไม่สิ้น ถือได้ว่าท่านได้ต่อสู้บุกบั่นไม่อายที่จะทำกิน มีชีวิตที่เหนื่อยตั้งแต่เริ่มต้น แต่จะสบายภายหลัง ดวงชะตาโชคลาภวาสนายังถือว่าโดดเด่น ถ้าหากมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือการลงทุน ท่านจะสุขสมหวัง มีโอกาสได้หยิบจับเงินหมื่นเงินแสน จากเลขท้ายสองตัวสามตัวตรง หรือดวงโชคชะตาโชคลาภวาสนาจะถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ดวงชะตาชีวิตจะพัดผ่านกระแสเงินสดถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย ท่านจะมีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บ จนคนรอบข้างของท่านจะต้องอิจฉาริษยาตาร้อนเลยทีเดียว ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีสิงห์เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่าน และที่สำคัญ เตรียมตัวที่จะรวยแบบไม่ทันได้ตั้งตัวได้เลย ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีสิงห์มันทำบุญทำทาน เพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้กุศลผลบุญเหล่านั้นย้อนกลับมาสู่ตัวของท่าน ถ้าหากมีวิบากกรรมใดที่ท่านทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงาน มีหนี้มีสินไม่หมดไม่สิ้น บัดนี้ข้าพเจ้าได้รับผลที่เป็นทุกข์เหล่านี้แล้ว ข้าพเจ้าได้ชดเชย และขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรโปรดปลดปล่อยและยอมอนุโมทนาสาธุบุญให้กับข้าพเจ้า ได้กลับมาทำมาหากินรุ่งเรือง ชีวิตร่ำรวย มีโชคมีลาภหมดหนี้หมดสินด้วยเทอญ การทำบุญทำทานถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชาวพุทธ บุญกุศลจะย้อนกลับมาช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ข้อควรระวังจุดอ่อนจุดด้อยของคนที่เกิดในราศีสิงห์ ท่านเป็นคนที่ชอบคิดมาก ชอบกดดันตัวเอง ที่กังวลกับเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ถ้าหากท่านคิดมาก หรือเข้าไปยุ่งเรื่องคนอื่นจนมากเกินไป มันจะส่งผลให้กิจการงานของท่านมีอุปสรรคและไม่ประสบความสำเร็จตามที่ได้วางแผนเอาไว้ ให้ท่านนั้นระมัดระวังคำพูดคำจาหรือเรื่องความคิดของตัวเอง และอย่ากดดันตัวเองจนมากเกินไป ผ่อนคลายและปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเองให้เป็นไปตามธรรมชาติ ชีวิตของท่านก็จะมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทอง สำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายที่หมอช้างได้ทำนายทายทักบอก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการงานดวงการเงิน ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีสิงห์กล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ บุญเก่าที่ท่านได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จได้ง่าย สิ่งที่ไม่ดีกำลังจะกลับกลายเป็นดี ชีวิตของท่านจะได้หยิบจับเงินก้อน หรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินอย่างแน่นอน สุดท้าย ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนั้นเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ หายเจ็บหายจน ร่ำรวยเงินทอง มีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บ และเป็นเจ้าของธุรกิจเงินล้านในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ